สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่น สำหรับ อี พี นี้เรายังอยู่ที่เหรียญเบญจภาคีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับมาอย่างเช้านาคือเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เป็นเหรียญที่ค่อนข้างใหญ่กว่าเหรียญคณาจารย์ องค์อื่นๆในบรรดาเหรียญเบญจภาคีนะครับ สำหรับเหรียญเบญจภาคีของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจังหวัด เพชรบุรีเนี่ยปัจจุบันมีการเล่นหากันอยู่สองลักษณะคือเหรียญห่วงเชื่อมในตัว กับเออทุนนะเหรียญห่วงเชื่อมคือลักษณะเหรียญห่วงเชื่อมกับเหรียญอ่าเหรียญในตัวคือเหรียญที่ปั๊มออกมาแล้วมีห่วงในตัวเลยก็คือสองเหรียญล่างนี้กับสองเหรียญข้างบนเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ สถาบัน เราขอให้ความเห็นว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก สร้างรุ่นแรกในวาระแต่คนละวาระเท่านั้นเองนะครับนี่น่าจะเป็นรุ่นแรกและวาระแรกเพราะเป็นลักษณะห่วงเชื่อมในวาระต่อมาจึงเป็น เพราะเป็นบล็อกเดียวกันเป็นเหรียญลักษณะห่วงในห่วงในตัวแต่ ในโอกาสนี้จะขอเน้นที่เหรียญ ห่วงเชื่อมที่วงการให้การยอมรับเป็นเหรียญรุ่นแรกมากกว่านะครับ สำหรับเหรียญพ่อฉุยวงคารามรุ่นแรกเหรียญห่วงเชื่อมนี้เป็น ที่จิบให้ดูเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงมีความ ใหญ่ใหญ่ใหญ่คมใหญ่กว่า มีความใหญ่กว่าเนื้อเนื้อขนาดโอเคชัดแล้วนะชัดชัดแล้วนะครับ ให้ดูที่เส้น เส้นคอของท่านตรงนี้นะครับจะมีความคมชัดหน่อยนะครับตรงนี้เส้นคอของท่านแล้วก็ตุ่มตรงนี้นะครับนี่ลักษณะนี้ เป็นหลักเลยของเหรียญคณาจารย์หลวงปู่ฉุยวัดคงคารามแล้วก็เม็ดตาของท่านจะมีเม็ดตาในสองเม็ดเนี่ยจะมีเม็ดตานะครับ แล้วจะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ห่วงเชื่อมเนี่ยเป็นเหรียญ โมมีไส้ทั้งสิ้นนะครับเป็นโมมีไส้ให้ดูลักษณะโมมีไส้นี่ตรงนี้ นะโมพุทธายะ นี่คือโมมีไส้นะครับแล้วอีกประการสำคัญเมื่อ เหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญ ขอบข้างเรียบอัดกระบอกเหมือนเหมือนเหรียญของหลวงปู่สุขวัดประคอมคำเท่าทุกประการนี่ครับ เป็นเหรียญ ขอบข้างเรียบอัดกระบอกนะครับสังเกตนะครับ ก็เป็นห่วงห่วงเชื่อมขอบข้างเรียบอัดกระบอกเป็นเหรียญเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงตอนนี้ก็จะเช่าหากันสวยๆขนาดนี้ก็ ขึ้นเกือบสิบล้านแล้วเพราะเป็นเหรียญที่หายากและเป็นเหรียญที่สวยพอสมควรของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อฉุยคงคารามการอัดกระบอกจะทำให้เนื้อเหรียญบริเวณขอบเนี่ย มียุบยุบยุบย่นยุบยุบย่นบ้างนะครับเพราะเป็นเนี่ยเป็นยุบย่นนี่นะฮะ เนื่องจากว่าเราขอบขอบก็จะมีปิ้นๆออกมาเพราะมีการอัดกระแทกในการวิธีการสร้างเหรียญ แล้วความเก่าของเนื้อเหรียญก็บอกบอกยุคบอกกาลเวลาด้วยนะครับต้องมีความเก่าของเนื้อเหรียญนี่เนื้อเนื้อทองแดงนะครับ มีความเก่าของเนื้อเหรียญ นี่ประการแรกประการต่อไปเป็นของเนื้อทองคำ เนื้อทองคำก็ยังเป็นเป็น เหรียญเนื้อทองคำของหลวงพ่อฉุยคงคารามเหรียญเนื้อทองคำรุ่นแรกเนี่ยปรากฏอยู่เพียงเหรียญนี้เหรียญเดียวที่อยู่ในมือของอาจารย์แจ๊กกี้เมืองขอนแก่นเนี่ย นะครับที่เป็นเหรียญแท้ ถึงยุคของท่านนะครับปรากฏเพียงเหรียญนี้เหรียญเดียวในวงการพระเครื่องยังไม่ยังไม่มีปรากฏเนื้อทองคำมีของอาจารย์แจ๊กกี้เมืองขอนแก่นที่ได้รับมรดกมาเท่านั้นที่ปรากฏเป็นเนื้อทองคำในมือนี้นะครับ สังเกตนะครับ จะให้ดูว่าบล็อกเหมือนบล็อกทองแดงไหมนี่ตรงเส้นคอนะครับตรงเส้นคอแล้วก็ตุ่ม ตรงเส้นคอของท่านแล้วก็เส้นคอด้านนี้นะครับแล้วก็เม็ดเม็ดตาของท่านทั้งสองข้างอีกประการสำคัญคือ ขอบข้างเรียบอัดกระบอกของท่านนะครับนี่คือขอบข้างเรียบอัดกระบอกนะครับสังเกตนะครับเป็นเป็นเหรียญขอบข้างเรียบอัดกระบอกนะครับทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อทองคำนี่ขอบข้างเรียบอัดกระบอกให้ดูชัดๆว่าขอบข้างเรียบอัดกระบอกเป็นลักษณะอย่างไรโบราณ ถือว่าเป็นวิวัฒนาการแรกของการสร้างเหรียญคือขอบข้างเรียบอัดกระบอกนะครับก่อนจะห่วงเชื่อมก่อนจะมาเป็น เหรียญขอบในตัวก็จะเป็นเป็นเหรียญตัดเป็นเหรียญเลื่อยเป็นเหรียญตัดก็เป็นยุคเดียว ลักษณะอย่างนั้นต้องดูว่า วงการให้การยอมรับแบบไหนนะครับนี่ นี่ก็เป็นเป็น โมมีไซ แล้วก็การยุบย่นของขอบเหรียญก็เป็นลักษณะเดียวกับเหรียญเนื้อทองแดงสังเกตไหมครับเวลา อัด อัดกระบอกเข้ามานะครับอัดกระบอกเข้ามาเพื่อประกบ หน้าเหรียญและหลังเหรียญ ขออนุญาตเผยแพร่เพียงสองเหรียญนี้สำหรับเหรียญนี้เอามาประกอบ เพื่อเป็นวิทยาทานและและอีกอย่างเพื่อให้การมี ชมมีอรรถรสมากขึ้นเหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงในตัวกระไหลเงินทองแดงกระไหลเงินและ เข้าใจว่าเป็นการสร้างในวาระ ลาวาระถัดจากเหรียญรุ่นแรกนะครับแต่ใช้บล็อกเดียวกันในการสร้างนะครับ ถ้าเป็นเหรียญห่วงในตัวตั้งแต่เหรียญในห่วงในตัวนะครับเนี่ยห่วงในตัว ความคมชัดของอักขระจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน แต่ สันนิษฐานว่าทันท่านแน่นอนนะครับเพราะว่าความเก่าของเนื้อว่าวงการให้การยอมรับ ด้วยนะครับ บางบางบางหลายกลุ่มให้การยอมรับว่าก็เป็นเหรียญรุ่นแรกเพียงแต่ว่าเป็น สร้างคนละวาระ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับพระเครื่องของสถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติเหตุใด สถาบันจึงต้องกำเนิดเกิดขึ้นท่านจะได้เข้าใจว่าที่ต้องกำเนิดเกิดขึ้นเพราะพระเครื่อง อันดับต้นๆของประเทศรวบรวมอยู่ที่นี่ และจำเป็นต้องเก็บรักษาและจำเป็นต้อง เปิดเผยไว้เป็นวิทยาทานเพื่อให้ชนรุ่นหลังได้รู้จัก นะครับได้รักษามรดกของชาติไทยไว้ คู่ผืนแผ่นดินไทยต่อไปในภายหน้า และไม่จะได้เป็นหลักชัยเป็นหลักสำคัญในการศึกษา ต่อไปภายหน้ามิให้มีการ ข้อมูล ขาดตกบกพร่องหรือผิดเพี้ยนไปจาก ที่ควรจะเป็น ขอบคุณหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของค่าธรรมเนียมการเปิดสถาบันการเข้าชมและอีกการตรวจสอบพระทุกท่านก็เก็บพระไว้ที่บ้านค่อนข้างเยอะเป็น ร้อยองค์สิบองค์เป็นสิบองค์ร้อยองค์ก็อยากจะให้สถาบันช่วยเช็คสอบให้ก็ยินดีนะครับเพียงแต่ว่าขอให้สถาบันเปิดอย่างเป็นทางการก่อน เพื่อให้เป็นมาตรฐานเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการทำงานนะครับก็ขอให้ใจอดใจรอนิดนึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและเป็นวิทยาทานขอบคุณทุกท่านที่ให้ความเชื่อมั่นในสถาบัน พระคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นขอบคุณครับ